นี่ครับเนี่ยจะพามาดูแปลงที่ชาวนาเขาจุดฟาง จุดเผาทุกอย่างเลยเผาหญ้าเผาฟางเนี่ยคือดินจะเสียหมดเลยเนี่ย ดินเสียเนี่ยคือเขาไม่ได้ข้าวเลยเนี่ยมีแต่อีดีดมีแต่หญ้าเนี่ยคือดินมันเสียเนี่ย คือแปลงเนี่ยคู่กับแปลงเราเนี่ยแปลงเราสองฝั่งเนี่ยผิดกันเลย คือเขาได้ข้าวหมดเนี่ย15 ไร่เขาได้ข้าวไป6 เกวียนเอง คือเนี่ยดินมันเสียหมดเนี่ยต้นข้าวดูนิดๆหมดเนี่ย
15 ไร่ 6 เกวียน
ใช่ เปรียบเทียบกับของเรา18 ไร่ เปรียบเทียบของเรา15 ไร่เหมือนกันแต่เราได้ข้าว14 เกวียนกว่า เนี่ยมันผิดกันเลยนะคือก็ยังจุดฟางอยู่เนี่ยคือดินมันจะเสียเป็นดินทรายเหมือนกันเนี่ยดินทรายเหมือนกันดินมันเสีย เพราะหนึ่งเขาหว่านหนาแล้วฟางเยอะๆเขาถึงจุดฟาง ผิดกับข้าวนาดำนาดำ ฟางแทบจะไม่เห็นเลยคือแต่ได้ผลผลิต แต่ไม่มีฟางคือเราสามารถไถกบอะไรพออย่างเงี้ยเราเสียดายคือเสียดายพวกอินทรีย์พวกต้นข้าวอะไรเนี่ยไม่ได้เลยนะ คือหมดเลยเผาไปหมดเลยนะ จากที่จะเป็นปุ๋ยเป็นอะไรมั่งไม่ได้เลยคือเผาทิ้งหมดเลยเนี่ยดินถึงเสียหมดนะ แล้วก็ใช้ยูเรียอย่างเดียวด้วยเสียหมดเลยไม่เปลี่ยนใช้พวกอินทรีย์พวกอะไรบ้างใช้แต่ยูเรีย มันจะผิดกันผิดกับข้าวนาดำที่เราแกล้งข้าวเนี่ยผิดกันเลย เดี๋ยวคราวเนี้ยเขาจะดำกันหมดแล้วเนี่ย ต้องใช้วิธีดำหมดแล้วคือข้าวแต่ผลผลิตจะได้ดีกว่าตัดปัญหาดีไปเยอะ แล้วดินจะไม่เสีย คือแปลงกันเนี่ยคู่กันเนี่ยเราสามารถดูได้เลย เดี๋ยวดูไปดูแปลงเราต่อว่าที่เราไม่จุดฟาง แล้วเราจะแปลอีกรอยหนึ่งแปลอีกรอยแล้วสูบน้ำใส่เลยเดี๋ยวเราจะดำตาม